1,200,000
ก็ไม่แพง
อยู่อังกฤษแม่งแบบว่าต้องใช้เงินเปลืองแน่นอนซื้อแบรนด์เนมที่จบไหมวะยากนะมันไม่ง่ายนะร้องไห้ไปเยอะมากนะ
ก็ไม่คุ้มคุณแอร์ทั้งตึก
มันเทียบกันไม่ได้หรือมา60,000ของที่ไทยกับของต่างประเทศมันเทียบกันไม่ติด
เรียนของเราโอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วพบกับช่อง
เมมิ MookMix เย้ วันนี้เรามากับ EP เรื่อง
ค่าใช้จ่ายสำหรับ
ในการ
เรียน
Data Science ค่ะ
มุกเรียน Data Science ที่ลาดกระบังป.ตรีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเมย์เรียนป.โท
ค่ะ
Data Science ที่อังกฤษค่ะ University of Sussex
มุกเรียน4 ปีค่ะ
เมย์เรียนปีนิด
ถ้าเรียนเอา Data Science อย่างเดียว
ปีเดียว
ปีนี้ ก็คือ4 ปีกับ1 ปีค่ะ
โอเควันนี้เราจะมา EP ว่าค่าใช้จ่ายมีทั้งหมดเท่าไหร่ของเมย์เมย์จะรวมค่าที่เรียนภาษาอังกฤษไปด้วยเริ่มที่มุมมีก่อน
นะคะก็เทอมละ32,000แต่ว่าเทอมนั้นจะได้ลดค่าแบบว่าช่วงโควิดหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วก็จะมีช่วงของที่เป็นซัมเมอร์น่าจะประมาณ
ค่าเทอม
3,000 อันนี้มุกไม่เคยลงประมาณ 3,000 แต่ว่าลงได้2ตัวแต่ว่า 32,000 ต่อเทอมเนี่ยก็คือลงได้ทั้งหมด24หน่วยกิตประมาณค่ะ
ส่วนของเจ้ค่าเทอมเรียกค่าเทอมไม่ได้ดิคือของเมย์อะไปเรียนต่างประเทศใช่ปะเอาเป็นว่าเงินสดที่เมย์ใช้ไปทั้งหมดไม่ใช่เมย์ใช้แม่มาให้เมย์มาก็คือประมาณ1,200,000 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 บาทนี่คือเรียนตั้งแต่ต้นจนจบ
ก็คือเรียน PE ด้วย
ไม่รวม pre-sessional ค่ะ
อ๋อไม่รวม
ถ้ารวม pre-sessional อีก 300,000 ก็คือตกประมาณ 1,500,000 คือทั้งหมด
1.5 ล้าน
pre-sessional คืออะไรไปดูคลิปนี้ค่ะ ก็คือตกประมาณ 1,500,000 แต่ 1,200,000 เมย์รวมค่ากินค่าที่พักค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเข้าไปด้วยนะคะคือไม่ได้มีแค่ค่าเทอมค่าเทอมจริงๆอยู่ประมาณ 450,000 เองมั้ง
ก็ไม่แพงนะ
อยู่ประมาณแค่ 450,000 ไม่แพงแล้วก็ค่าที่พักตก week ละ141 ปอนด์ต่อ week 6-7 พันประมาณนะต่อ week นะคะ
ประมาณนะคะ ต่อวีค
แล้วค่ากินอยู่อ่ะเดือนนึงอะนะเมย์แบบว่าทำเขาเรียกอะไรนะทำอาหารเองบางทีก็ออกไปกินไป
อาหารกินเอง
hang out กับเพื่อนบ้าง เมย์ใช้เงินอยู่ประมาณ 12,000
ต่
บาทนะคะต่อเดือน
อเดือนก็ถูกกว่าไทยนะ
คือถูกมากเมย์ใช้เงินถูกมาก
เพราะว่าของมุกอ่ะ5 วันใช่ไหมวันละ300 บาทเดือนหนึ่งมี
20 วัน
20คูณ 300อันนั้นคือค่ากินอย่างเดียวนะคะยังไม่รวมค่า
เพราะว่า
Easy Pass ค่ารถ
จิปาถะ น้ำมัน
น้ำมันซึ่งอันนี้คุณแม่จ่ายทั้งหมดแล้วก็มีค่าอุปกรณ์อย่างอื่นอีกก็คือคุณแม่จ่ายหมดเลยหรือค่าเกี่ยวกับว่าทำกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยที่แบบรุ่นเป็นคนเก็บก็มาก็เป็นคนจ่ายค่ะ
ไม่รวม
ก็คือ300หน่อๆการกินอย่างเดียวซึ่งก็ไม่พออยู่ดี
แต่ว่ามีหลายคนใช่ไหมคะว่าสงสัยว่าแบบอยู่อังกฤษแม่งแบบว่าต้องใช้เงินเปลืองแน่นอนต้องแพง
ใช่
ไม่จริงค่ะเมย์อยู่มาแล้วด้วยเงิน 12,000 บาทต่อเดือนมันอยู่ได้ค่ะทุกคน
มันอยู่ได้
มันอยู่ที่ว่าคุณอะใช้อะไรไปบ้างถ้าคุณเข้าลอนดอนไปซื้อแบรนด์เนมอันนั้นอีกเรื่องถูกไหมคะ
ใช้อะไรบ้าง ยังไงแบรนด์เนมก็เกินอยู่แล้วอ่ะ
มันเกินอยู่แล้วแต่คือเมย์ไม่ไงเพราะว่าไม่ใช่อะไรตอนนั้นน่ะแม่งก็เครียดไงแม่เชี่ยจะจบไหมวะต้องเรียนให้ได้นะ
ต้องจบภายใน1 ปีนะ
ต้องจบนะแบบไม่ต่อนะแล้วแบบว่าก็โดนคนขู่ไว้ว่าแบบมันยากนะมันไม่ง่ายนะจบอังกฤษพอมาณปัจจุบันก็รู้สึกแม่งยากจริงว่ะร้องไห้ไปเยอะมากเลยนะทุกคนคือแบบว่าเงิน 1,200,000 บาทที่เราจ่ายไปอ่ะกูยังต้องมานั่งร้องไห้และที่สำคัญน้ำหนักลงไป15 กิโลค่ะทุกคนแม่งเครียดแม่งเรียนหนักจริงๆ
แล้วขอถามนี้ได้ไหม1,200,000 บาทที่จ่ายไปเนี่ยถ้าให้สรุปว่ามันคุ้มไหมกับการจ่ายไป 1,200,000
พุ่งตรงนะทุกคน โคตรคุ้มคุ้มของคุ้มด้วย มันไม่ใช่แค่คุ้มอย่างเดียวแม่งโคตรคุ้มแม่งได้ประสบการณ์มาเยอะมากทุกคน
มุกพูดถึงว่าถ้าของมุกนะคือมุกวางแผนไว้ตอนนี้คือจบ3 ปีครึ่งแล้วมันก็จะมีปี4เทอม2ใช่ปะที่มุกอาจจะไม่ต้องเรียนแต่ยังไงมุกต้องจ่าย32,000ในปี4เทอม2อยู่ดีนะ ซึ่งมุกคิดว่ามันคุ้มไหมหรอกับการเรียน มุกสำหรับมุกนะมุกว่าไม่คุ้ม มุกคิดว่า32,000ต่อเทอม กับการเรียนที่เท่านี้ อุปกรณ์ก็ประมาณเนี้ยมุกรู้สึกว่าไม่คุ้มเท่าไหร่แต่ถ้าสมมติว่าตีว่า 25,000 ถามว่าคุ้มไหมมุกก็ยังตอบว่าไม่คุ้มอยู่ดีเพราะมุกว่า ไม่รู้สิแต่ว่าถ้าเราไม่มาเรียนเราก็ไม่ได้อะไรอยู่ดี
แล้วถ้าพูดถึงอุปกรณ์ในห้องเรียนด้วยอะ
ถ้าอุปกรณ์ในห้องเรียนถ้าเทียบกับมอเจเมนะเอาตรงๆว่ามุกอะเคยไป เรียกอะไรอะสัมภาษณ์ที่มหาลัยเจเมแล้วก็คณะเดียวสาขาเดียวกันเลยก็คือวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์มุกไปตึกเดียวกันเลยถ้าถามว่าถ้าเทียบว่าระหว่างลาดกระบังกับมหาลัยเจเมก็คือมสวเนี่ย มุกคุ้มไหมมุกว่าคุ้มเพราะว่าของมุกอะทั้งตึกคือคุณไปได้เลยแลบของคุณอันนี้แลบของคุณนะคุณ มีโต๊ะของคุณอยู่ตรงนี้ในตอนทำโปรเจกต์หรือแบบ คุณอยากได้คอมอะไรคุณบอกอาจารย์ได้เลยวันนั้นมุกแกล้งอาจารย์เล่นๆว่าอาจารย์แล้ว
กรองอากาศ
เครื่องกรองอากาศเนี่ยไม่มีหรออยู่ดีอีกวันนึงอาจารย์บอกว่าเอามุกมิกมาเอาไปเลยผมซื้อมาแล้วอะไรอย่างนี้ ถามว่าคุ้มไหมสำหรับมุก ว่าดีกว่าคือมันดีตรงที่ว่าคุณเป็นเด็กโปรเจกต์แต่ถ้าคุณเป็นเด็กธรรมดามุกรู้สึกว่าไม่คุ้มเท่าไหร่ แต่ว่ามันดีที่ว่าแบบอุปกรณ์โอเคมันโอเคมันสเปคโอเคทำงานได้เร็วไม่ได้แบบแหลกหรือแบบ เขามีทุกอย่างให้คุณพร้อมอะคือเดินเข้าไปในตึกของมุกอะคือทุกตึกอะมันไม่เป็นแอร์นะแต่ตึกมุกเป็นตึกเดียวที่เดินเข้าไปคุณแอร์ทั้งตึกเลยแล้วก็เปิดทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีห้องแบบว่าอ่ะเอาไว้อ่านหนังสือให้เด็กนะห้อง common ห้องประชุมอะไรอย่างเงี้ยคุณก็สามารถขอใช้ได้แล้วก็ยังมีโรงอาหารส่วนตัวอีก ก็เลยถือว่าถ้าเทียบกับมหาวิทยาลัยที่เป็นในประเทศไทยแล้วก็เป็นมอรัฐเนี่ยก็ถือว่าโอเคมากๆ
แต่ถ้ามาพูดของเมย์มันเทียบกันไม่ได้เลยทุกคน ของเมย์ที่อังกฤษกับที่นี่มันเทียบกันไม่ได้ทุกคนมันเทียบไม่ได้จริงๆนะอย่างแรกเลยนะคอมพิวเตอร์อะทุกเครื่องนะมี2จอเว้ยขั้นต่ำนะ
อืม อืม
แล้วคุณรู้ป่ะเอาแค่การ์ดจออย่างเดียวอะการ์ดจอของเขาอะสามารถซื้อคอมพิวเตอร์เมย์ได้ทั้งเครื่อง
ทั้งเครื่อง
ROG เมย์ซื้อมา60,000ถูกป่ะแต่การ์ดจอเขาอะซื้อคอมเมย์ได้ทั้งเครื่องอะนี่ยังไม่ได้พูดถึงห้องสมุดนะทุกคนหนังสือเป็นล้านทุกคนเรารู้สึกว่าแบบเฮีย environment แบบนี้หาได้ที่ไหนไม่มีที่สำคัญเมย์อยู่หอในเว้ยทุกคนพออยู่หอในอ่ะเมย์ก็ใช้ facility ในมหาลัยได้ครบถูกปะได้ทุกอย่างเลยทุกคนแม้แต่แบบมียิมด้วยนะทุกคนแต่เมย์ก็ไม่ได้ใช้เพราะเมย์ไม่ได้เป็นคนชอบออกกำลังกายแล้วก็ที่สำคัญป้ายรถเมย์อยู่ในมหาลัยทุกคนเมย์ขึ้นรถเมย์สะดวกมากโคตรสะดวกเลยทุกคนคือเอาง่ายๆว่า
เยอะ อืม
ของที่ไทยกับของต่างประเทศมันเทียบกันไม่ติดอยู่แล้วเว้ยทุกคนจริงๆแล้ว1,200คุ้มไหมคุ้มเว้ยสำหรับเมย์ยังไงก็ยังคุ้ม
อืมจริง คือของมุกอะที่มุกบอกว่าไม่คุ้มอะคือมุกเทียบกับอังกฤษนะมุกไม่ได้เทียบกับในประเทศไทยกันเองแต่ถ้าเทียบกับประเทศไทยกันเองโอเคลาดกระบังเป็นมอที่ดีแต่ถ้าพูดถึงว่าความสะดวกสบายคือมอมุกอะคือแต่ละที่อะมันไกลกันมากๆเว้ยแต่มันดีตรงที่ว่าคืออย่างเช่นคณะมุกใช่ปะคุณแทบจะไม่มีเรียนในตึกเรียนรวมเลยจะมีอย่างมากก็คือแบบตัวสองตัวเท่านั้นอะเออซึ่งมันก็ดี
ลำบาก
ที่แบบว่าคุณเรียนแค่ในคณะของคุณเท่านั้นไม่ต้องไปหาที่อื่นเพราะว่าห้องเรียนของเราโอเคพร้อมสำหรับทุกคน
อืม
หรือจะแบบมันจะไม่มีแบบรถในมอที่วิ่งกันอะเออเข้าใจ feel ว่าแบบถ้าเราไปแบบ open house มอนี้มันก็จะมีรถมอวิ่งอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ก่อนมันยังไม่มีตอนนี้มันเริ่มพัฒนามีแบบรถตู้วิ่งในมอแต่พอช่วงโควิดเนี้ยเขาก็หยุดไปแล้วก็ยังไม่เห็นกลับมาเลย <laughs> ก็เลยไม่รู้ยังไงแล้วก็มันก็จะอันตรายตรงที่แบบรถพ่วงอะไรเงี้ยสามารถวิ่งกลางมออะไรเงี้ยได้อีก
อืม อืม
แต่ละที่กว่าจะเดินไปก็คือเหงื่ออาบไปหมดแล้วเพราะว่าต้นไม้ก็ไม่มี มีแต่แบบมีน้อยแล้วก็ถ้ามันโตก็ตัดทิ้งทำไมก็ไม่รู้นั่นแหละ อืม
ส่วนของเมย์เหรอ ตอนที่เดินกันอ่ะมันเดินได้เว้ย
อากาศมันเย็น
จากบ้านเมย์อ่ะไม่จากที่พักของเมย์อ่ะเดินที่แบบที่เรียนอ่ะมันใช้เวลา15นาทีซึ่ง15นาทีมันไกลมากนะทุกคนมันเดินแม่งเป็นกิโลแต่อากาศแม่งเย็นและหนาวแต่บางวันฝนตกมันก็เฉอะแฉะก็ไม่ค่อยชอบอยู่แล้วถูกปะอังกฤษแม่งแบบแฉะ
อืม
หรืออีกอย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบตอนอยู่อังกฤษคืออะไรรู้ปะ4 ทุ่มแม่งฟ้ายังสว่างอยู่เลยอะเป็นอะไรที่แบบแม่งนอนลำบากมากหรือบางทีแบบ8 โมงเช้าแม่งยังไม่สว่างอย่างเงี้ยคือเป็นอะไรที่แบบแม่งเอ้ยไม่รู้เลยว่าแม่งกี่โมงแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คุ้มค่ะทุกคนประสบการณ์ต่างประเทศยังอยากให้ทุกคนไปอยู่นะ วันนี้ มีเท่านี้แหละเราจะมาเล่าเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดกระดิ่ง
กดแชร์ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย